สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้อาหมวยพารวยนะคะ ก็ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์กิติภูมิ
ครับ ผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลานะครับ
ค่ะ
อ่า
ก็กับหมวยนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมารีรันกันอีกรอบหนึ่งนะคะคราวที่แล้วอาทิตย์ก่อนอาจารย์เราเจอกันที่กฐิน
อาทิตย์ก่อน ก็คือ ใช่ว่าของอาจารย์บ้านอาจารย์โต้ง
ใช่ไหมคะ เจอกันที่กฐินนะคะ
แอดมิน
เจอกันที่บ้านอาจารย์โต้งนะคะ
อ่า
วันนี้เราก็มาถ่ายในสถาบัน
สถาบันตักกศิลาของเรานะครับตอนนี้ก็เข้ามาวันนี้ก็จะมา
นะคะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรของ
เป็น
ระบุ
แนวทาง
แนวทางของฮานอยพิเศษ
ของฮานอยพิเศษ
นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่27ถึงวันที่ 1 นะครับ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวหมวยขอเป็นรีรันเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนนะคะตั้งแต่วันที่19นะคะ
ครับผม
ถึงวันที่24นะคะอันนี้เป็นของอาจารย์กิติภูมิที่ให้เลขไว้นะคะ
ครับผม นะครับ
ก็คือจะมี9มี5มี4มี1นะคะ อันนี้เป็นของอาจารย์กิติภูมิที่ให้ไว้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ของอาจารย์กิติภูมิเข้าอาจารย์จะเน้นบนนะคะอาจารย์เข้าบนหมดเลย
ครับ
นะคะ อันเนี้ยเคยบอกสมาชิกไปแล้วเนาะว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ให้ไปเนี่ยก็สามารถจับเลข ชุดเองได้นะคะ ตามที่ชอบได้ด้วยนะคะเพราะว่าเข้าเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ หรือไม่ก็จับตัวเดียวก็ได้
นะคะ ก็จับตัวเดียวก็ได้ถูกไหมคะ
ได้ นะครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นส่วนที่อาจารย์ให้ไว้นะคะ
อ่า นะครับ
มีเข้าวันที่21นะคะฮานอยพิเศษนะจ๊ะ1 91950ข้างบนนะคะ แล้วก็วันที่
ก็ 24
24นะคะ
494
49479นะคะอันนี้คือ2วันสังเกตไหมคะ
นะครับ
ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เลขน้อยลงแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาในกลุ่มเรามีให้ทุกวัน
ก็กลุ่ม ครับผม
นะคะ เป็นแนวทางให้สำหรับทุกคนฟรีนะคะเราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใด
ครับผมใช่
ๆนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นฮานอยพิเศษ วันนี้หมวยก็เชิญอาจารย์กิติภูมิมานะคะ เหมือนเดิม แล้วก็มาให้แนวทางเลขเหมือนเดิมค่ะอาจารย์
เหมือนเดิมต่อจากวันนี้เราสตาร์ทวันนี้เนี่ยนะครับผม
ใช่ใช่อันนี้อาจารย์กิติภูมิก็หามาจากเขาเรียกว่าเลข7ตัวทักษะ
ผมก็คือเอามาจากศาสตร์คือเลขเจ็ดตัวเก้าฐาน
ค่ะ
แล้วก็มาบวกกับเขาเรียกยามอัฐการหรือมา
ค่ะ เอามารวมกัน
เอามารวมกันดีแม็กแบ่งออกมากันแล้วก็เป็นออกมาเป็นสี่ตัวเลขแล้วก็จะมาจับคู่เป็นคู่คู่อีกเป็นแนวทางตั้งแต่อาทิตย์หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ 27ถึงวันที่1ต่อ
หนึ่งอาทิตย์ ค่ะสำหรับทุกคนนะคะ
นะครับ ย้ำนะครับย้ำเป็นฮานอยพิเศษนะครับ
พิเศษเป็นพิเศษนะคะแต่ถ้าใครชอบรู้สึกว่าอยากตามไปนอยอื่นก็ได้นะคะอยู่ที่ว่า
อืม ได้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 อ่า
ความชอบนะคะ เพราะบางทีเท่าที่หมวยดูมาก็มีออกเป็นฮานอยอื่นด้วยเหมือนกัน
อ่า อ่าครับใช่ใช่
นะคะของอาจารย์นะคะ
อ่าครับ
ตรงส่วนนี้เนี่ยอันนี้คือหมดไปละหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะใครตามก็เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ให้ของ
อ่าครับอ่า เขา
อาทิตย์นี้นะคะเป็นแนวทางของอาทิตย์นี้นิดนึงนะคะ
ที่นี่มีต่อเลยนะครับ นะครับรอแป๊บนึงนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคือตอนนี้นะคะทางสถาบันก็มีเปิดนะคะสอน หลายสาขาวิชานะคะอยากให้ทุกคนเนี่ย มาลงเรียนนะคะมาศึกษาในส่วนของโหราศาสตร์นะคะเราจะมีเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยนะคะมีทั้งเบื้องต้นนะคะ ไปด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่เปิดเพิ่มก็มีศาสตร์ลายมือนะคะที่เปิดเพิ่มมานะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของอย่างอาจารย์เองก็สอนเป็นไพ่ยิปซีนะคะครูเองสอนเป็นไพ่ยิปซีซึ่งก็เปิดมาแล้วประมาณ 2-3 คลาสแล้วนะคะอาจารย์กิติภูมิก็จะเป็นในเรื่องของเลข7ตัว
เก้าฐาน
นะคะ7ตัว9ฐานถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
นะคะก็จะมีแนวทางอย่างตรงส่วนเนี้ยสอนให้ด้วยนะคะตอนท้ายคลาสนะคะหรือว่าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็เอาจะมาเป็นแนวทางได้นะคะส่วนอาจารย์เองในส่วนของไพ่เนี่ย ตรงนี้อาจารย์ก็ สอนทั้งการพยากรณ์ให้ทุกคนนะคะแล้วก็วิธีการดูไพ่อ่านไพ่อาจจะไม่เหมือนกับที่ทุกคนเรียนมาเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครเคยเรียนนะคะในบางศาสตร์มาแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็จะมีสอนในเรื่องจับเลขล่าสุดนะคะ ลูกศิษย์นะคะคนล่าสุดหมวยเองก็จับให้ได้เลขนะคะก็ถือว่าได้ค่าเรียนกลับไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เรียนเลยอาจารย์
อืม
ก็คือเก่งมากนะคะอันนี้เก่งมากแล้วก็ไว้คลิปหลังๆเนี่ยก็คือจะเอา ให้นักเรียนเนาะแต่ละคลาสเนี่ยมาออกกันดูนะคะว่าแต่ละคนเรียนไปได้อะไรบ้างได้ค่าเรียนคืนไหมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็คือพูดตรงๆแล้วคืออาจารย์รัตดาอาจารย์หมวยเขาจะเน้นเรื่องการแบบเขาเรียกอะไรเทคนิคการทำนาย
ใช่ เป็นเทคนิคการพยากรณ์นะคะ
พยากรณ์ที่จะสะสมเวลามาที่เป็นหมอดูมาตรงนี้เราจะเน้นคือว่าจบเด็ก
เนาะ ใช่ ก็หลายปีแล้วนะคะ
จบมาแล้วก็ใช้งานได้เลย
ใช่ค่ะ
เราไม่มีการกักไม่มีการแบบ
ใช่ ก็คือสอนให้เต็มที่อะค่ะสำหรับทุกคนนะคะ
ครับผมอยากจะให้เป็นรายได้อาชีพเสริมเอาไปใช้กันจริง
ใช่ใช่ค่ะหลายคนก็ได้ทำเป็นอาชีพเสริมและอาชีพหลักกันไปแล้วอย่างอาจารย์เองก็มาทางนี้เป็นอาชีพหลักของตัวเองนะคะใช้อย่างอื่นเป็นอาชีพเสริมซะมากกว่านะคะเนาะอันนี้อาจารย์กิติภูมิก็
ๆนะครับ ว่า
หาจับคู่มาแล้วนะคะ ของวันที่27ถึงวันที่1พฤศจิกายนนะคะเป็นฮานอยพิเศษนะคะเป็นแนวทางอาจารย์กิติภูมินะคะ
อ่า
อันนี้ก็คือจากเลข7ตัว9ฐานนะคะของอาจารย์กิติภูมินะคะ
ก็จะมี9มี5มี 1มี3แล้วก็มี3ตัวนะแถมนิดนึง
ค่ะ แถมให้นะคะ
แถม2 ชุด
อันนี้คือจับคู่ให้แล้วทั้งหมด10 คู่
แล้วก็ จับคู่ก็คือเจาะให้เรียบร้อยหมดเลยคราวนี้หรือถ้าท่านใดที่อยากให้ปวดหัวจังเลยจับตัวเดียวเลยรูดตัวเดียว
ค่ะ ได้ค่ะ
รูด19ประตูแล้วแต่เราถนัด
เอาที่เราชอบนะคะ
นะครับ
ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูแล้วก็
นะครับ
คือทุกคนบางทีในแต่ละวันนะคะก็จะมีเลขชอบเลขฝัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยมันตรงกันไหม
ถ้ามันตรงกันก็จับเป็นแนวทางดูนะคะส่วนใหญ่
อ่า หรือ
ก็รวยเฮงกันไปหลายคน
หรือชอบตัวใดตัวหนึ่งแล้วเอาของอาจารย์ไปตัวหนึ่งไปจับ
ใช่ใช่บางทีก็จะได้อยู่นะคะ
ก็ได้ แล้วแต่ อ่า
แล้วก็บางครั้งคือถ้าเป็นในกลุ่มเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะของทางของอาจารย์เนี่ยเนาะบางทีก็จะเข้าทีเดียว3ตัวก็มี
อืม ก็มีนะครับ
นะคะเพราะนั้นคือแต่ละวันน่ะเลขมันก็จะเปลี่ยนไป
อ่าครับ
ตามดาวในการหมุนของแต่ละวัน
อ่า ในการที่มันเขาเรียกยามเวลาที่มันวิ่งเข้ามาหาตรงนั้น
ใช่ใช่ในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นคืออันนี้เป็นแนวทางในทั้งอาทิตย์นะคะส่วนใหญ่ก็เข้ากันอยู่แล้วนะคะ
แต่ละวันเข้ามา อ่าครับผมครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ว่าใครที่อยากได้ในแนวทางของแบบทุกวันนะคะเราอยากได้ real time เลยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นะคะอยากได้แบบเร็วจะได้เอาไปเป็นแนวทางได้ไวๆก็เดี๋ยวคลิกเข้าID Line
ได้ ID ไลน์กลุ่ม
เดี๋ยวไลน์กลุ่มไว้นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้แอดมินจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ
ไลน์กลุ่ม ก็คือเข้าไปในกลุ่มปุ๊บเราอาจจะมีการ ลดตัวเลขลงให้มันน้อยลงมาอีก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ละวันนะฮะแต่ละวัน
หรืออยาก ได้แนวทางในรูปแบบไหนเนี่ยบอกอาจารย์ได้นะคะอาจารย์อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะเพราะนั้นก็จะพูดคุยกับทุกคนอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนเราจะมีแอดมินกลุ่มนะคะสำหรับในกลุ่มไว้ให้ที่วางเลขไว้ให้สำหรับทุกวันนะคะก็อยากให้ทุกคนมาเป็นสมาชิก
อ่า อ่าใช่ครับ
นะคะจะได้แบบพูดคุยกันแล้วก็เรียนรู้แนวทางซึ่งกันและกัน
แนวทาง ปรึกษาได้ครับ
ปรึกษาได้วันนี้ยังไง
เอออย่างนี้ยังไงเล่นยังไงดีแล้วก็เล่นให้มันถูกก็ว่าถูกวิธีการเล่นบางคนเล่นผิดก็มี
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
เล่นแบบเล่นเป็นหางว่าวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยมันก็เยอะไปหรือว่าบางทีอย่างเงี้ยค่ะคือในส่วนของเราปรึกษาได้ทุกเรื่องอย่างบางคนในกลุ่มอย่างเงี้ย
เยอะเกินไป ใช่ อ่า อ่าครับ
ทางเรื่องส่วนตัวบางอย่าง
อ่าฮะอ่าฮะ
อาจารย์เช็คดวงให้หน่อยอย่างเงี้ยก็มีนะคะหรือว่าเอ้ยเบอร์โทรศัพท์อันนี้สวยไหมก็สอบถามจากอาจารย์ได้เหมือนกันนะคะอยากให้ลองเข้ามาพูดคุยกันดูนะคะใครมีโอกาสก็เข้ามาเรียน
อ่าครับ อ่าใช่ อ่า ลองมาพิสูจน์กับผมดูครับกับอาจารย์หมวยว่าเฮ้ยโม้จริงหรือเปล่า
นะคะ อืม อืม
เฮ้ยพูดแล้วมันเข้าจริงไหมลองเข้ากลุ่ม add ไลน์ดูเราไม่มีการมายึดติดหรือมีการมาผูกมัดใดๆทั้งสิ้น
ใช
ลองมาพิ่สูจน์กันได้เข้ามาแล้วก็จะมีเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมีการแบบบางทีบางครั้งอาจารย์เรียกเยอะไปไหมอ่ะวันนี้เจาะเข้าไปเลยสามชุดสามคู่หรืออะไรก็ให้มันเหลือน้อยลงไปอีกลองมาพิสูจน์กันดูว่า
ใช่ค่ะ
อาจารย์หมวยกับผมอาจารย์กิติภูมิพูดจริงทำจริงไหม นะครับลองตรงนี้ดูท้าทายนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ก็อยากให้ทุกคนแบบปลดหนี้นะคะ
<laughs> อ่าครับผมอ่า
แล้วก็ตรงเนี้ย อาจารย์แต่ละท่านก็เรียนมาอยากจะให้ทุกคนได้แบบลองเข้ามาสัมผัสดูว่า
อ่า
จากศาสตร์ที่เราเรียนมาแล้วเราก็คัดสรรมาแล้วว่าอันเนี้ย
อ่า ใช่ครับ
คือช่วงดาวเด่นของในแต่ละวันนะคะดาวเด่นของในแต่ละ แต่ละหุ้นแต่ละนอยแต่ละอะไรอย่างเงี้ยนะคะลาวนอยเรามีหมดนะคะรวมทั้งหุ้นด้วย
ผมสองคนเนี่ยถ้าพูดกันเนี่ยไม่ได้มาโม้โคตัวโอวดอันดับเนี่ยอย่างน้อย5-6 ปีอัพขึ้นมาที่เป็นหมอดูสะสมกันมา
ใช่หลายปีแล้ว
ผมก็ประมาณ10 กว่าปีที่มายืนอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าให้ตัวเลขแบบมั่วๆซั่วๆหลับตาให้อะไรกันก็คือกว่าจะมาตรงนี้ได้
กว่า ที่จะออกมาได้
กว่าจะออกมาได้กว่าจะคัดสรรตัวเลขมาแต่ละตัวแต่ละคู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่ายๆแต่ก็เราก็อยากให้วิชาความรู้ตรงเนี้ยก็คือตอนนี้เศรษฐกิจแบบเนี้ยมันแยกกัน
ใช่ค่ะ จริงๆอยากจะให้ทุกคนแบบว่า
อ่า
มีค่ากับข้าวค่าขนมกินนะคะ
อ่าค่ะ อ่าครับ
บางทีแบบอย่างลูกศิษย์จารย์เองอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ คืออย่างลูกศิษย์ล่าสุดอายุแค่12อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้ค่าขนม
อ่าครับ ครับ อ่าฮะ
เอามาเรียนไพ่ก็เอาไปทำนายได้ถูกไหมคะ
อ่า อ่าครับ
ต่อคนนึงได้100 200นี่ก็ถือว่าเป็นค่าขนมไปเรียนได้แล้วว่า
อ่าฮะ ใช่ใช่
คือตรงเนี้ยเราอยากให้ทุกคนอ่ะ มารับจากตรงนี้ไปนะคะคือเอาตรงนี้เป็นแนวทางนะคะแล้วก็ถ้าถูกอกถูกใจกันก็ติดตามกันได้นะคะแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านก็
อือฮึ นะฮะ อ่าครับครับ
เก่งกันคนละด้าน
ใช่ครับ
นะคะ
ตรงนี้ครับผม
แล้วก็อาจารย์ภูมิมีเปิดคลาส
ตอนนี้
ใกล้ๆไหมคะ
ก็คือเปิดคลาสอยู่กันนี่คือใกล้ใกล้จะนี่แล้วครับใกล้จะจบคลาสก็คือมันฟรีจะได้เก็บตัวก้าวฐานขั้นพื้นฐานนะฮะ
ค่ะคลาสฟรี
ฟรีฟรีนะครับผมฟรีแล้วก็จะเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีการเปิดคลาสก็คือถ้าพูดถึง advance ก็คือเทคนิคในการทำนายเทคนิคในการทำนายหรือพยากรณ์เนี่ยฮะ
พยากรณ์ ค่ะ
ให้รู้สึกว่าบางคนเรียนจบมาอะไรมา จบมาเรียนมา6 เดือน7 เดือนหรือปี2 ปีก็ยังทำนายไม่ได้
ค่ะ
ผมมีเทคนิคเยอะ
คือ ใช่ค่ะจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะอย่างอาจารย์เองก็เรียนหลายที่เนาะ
นะตรงเนี้ย ครับ
คือเขาเรียกว่าอาจารย์แต่ละท่านนะคะก็จะมีประสบการณ์ที่ต่างกัน
ครับ
นะคะ
อ่า
คือบางคนเนี่ยก็ถนัดเรียน ถนัดที่จะสอนเรื่องความรัก
อ่า
เรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือก็จะเป็น
อ่าการเงินอ่าอ่า
character ของอาจารย์ท่านนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราเรียนไปเราก็ต้องหาแล้วก็ศึกษาเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะถือว่าเป็นแบบ
อ่า อืม อ่าใช่ครับ
เหมือนประสบการณ์ของแต่ละท่านจะมาไม่เหมือนกัน
อ่าครับครับ
นะคะเราก็จะได้เจอลูกค้าหลากหลายหลากสไตล์ไปแต่ละท่านเขาก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงส่วนนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนพิสูจน์มาแล้วในตำราว่าเป็นอย่างเนี่ยตำราสอนมาแบบเนี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ความจริงเจอแล้วเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
อ่า สถาบันของเราตรงเนี้ยก็คือเราไม่ใช่ว่าจบเรียนจบปุ๊บแล้วปัดตูดหายเราจะ
หลายปี
test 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 แล้วถึงปล่อยออก
ค่ะ
test ก่อนนะฮะ test ก่อนบางทีเรียนจบไปแล้วอาจารย์หนูยังไม่ค่อยเข้าใจเข้ามาทักได้อีกฟรีด้วยเราแนะนำให้อยู่ตลอดเลยว่าอยากจะให้รู้สึกว่าอยากจะให้ผลิตออกมาให้เป็นหมอดูที่มีจรรยาบรรณ แล้วก็เอาอาชีพตัวเนี้ยเอาไปต่อยอดต่อวิชาความรู้สืบต่อไป้ยันนานๆตรงนี้นะครับผม
ได ใช่
นะครับผม
ก็ยังไงอยากให้ทุกคนแบบว่าเอาเลขตรงนี้เป็นแนวทางนะคะ
แนวทางนะครับผม
แล้วก็ ยังไง add ไลน์เข้ามาในกลุ่มนะคะ
และอะไรครับ
มาพูดคุยกันเนาะ
ครับผม
อันนี้ยังไงอาจารย์ก็ฝากแนวทางฝากตัวเลขนะคะขอให้เป็นเลขเด่นเลขเฮงนะคะ
ครับผมครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ขอให้ทุกคนปลดหนี้มีค่ากับข้าวกินทุกวัน
อ่า มีเสริมเข้ามาในช่วงแบบนี้จิ้มก็จะได้แหละ
นิดๆหน่อยๆนะคะก็ได้ทุกวันนะคะ
เอา น้ำ จิ้มไป นะครับผม
ถือว่าค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไป
ครับผมครับ
นะคะถ้าใครเฮงปังมีกำลังทรัพย์เยอะก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ
แล้วใครที่ติดตามชมก็ช่วยกันนานน้ำใจนิดนึงช่วยกดถูกใจช่วยแชร์กันเป็นสะพานบุญ
ค่ะ แชร์ให้อาจารย์หน่อยนะคะแชร์ให้อาจารย์นิดนึงนะคะ
นะครับ นะครับ
ถือว่า ชวนเพื่อนมาเฮงด้วยกัน
ได้
พาเพื่อนเฮงนะคะ
ได้ นะครับผม
พาเพื่อนเฮงด้วยกันเนาะโอเคยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอาจารย์หมวยและอาจารย์กิติภูมิลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ่า นะครับผม กันนะครับผมครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
โชคดีครับสวัสดีครับ